ช่วงเวลานี้ต้องบอกมีโอกาสดังเป็นพลุแตก นะมีโอกาสดังเป็นพลุแตกมีโอกาสเลยว่าชื่อเสียงของคุณจะแพร่กระจายอย่างว่องไวนะมีโอกาสว่าจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะให้โอกาสหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้นะคะอาจจะได้รับโอกาสเข้าวงการบันเทิง ออกรายการนู่นนี่นั่นนะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนติดตามเยอะนะมีคนมาติดตามมากมีคนมาติดตามเยอะมีสิ่งดีๆเข้ามาเยอะนะหรือเป็นไปได้ว่าถ้าทำธุรกิจก็จะมีคนเข้าหาเยอะนะเออมีคนมามอบโชคมอบลาภมอบมอบมอบโอกาสดีๆให้นะคะเออทำให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์นะคะโอ้ยต้องบอกเลยช่วงนี้ทำอะไรง่ายๆสบายๆมันดูชิลมันดูเอ่อ แฮปปี้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายมากช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ง่ายมากนะมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้ามีชื่อเสียงโด่งดังนะมีความสำเร็จโดยเฉพาะงานเกี่ยวกับการบันเทิงนะมันเหมือนกับ มันง่ายไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยช่วงนี้ง่ายไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะหยิบจับทำอะไรมันง่ายแล้วมันจะมีชื่อเสียงโด่งดังมีอะไรดีๆเกิดขึ้นอย่าง ไม่น่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันถ้าเป็นเรื่องของการงานธุรกิจอะไรต่างๆอย่างที่บอกไปมันจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแบบแบบก้าวกระโดดนะไม่ต้องทำอะไรมากบางทีทำอะไรง่ายๆทำอะไรที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่ามันจะประสบความสำเร็จมันก็เสร็จก็สำเร็จนะคลิปง่ายๆอยู่ๆก็เป็นไวรัลอยู่ๆก็เป็นกระแสนะเอออยู่ๆก็มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ๆก็มีคนมามอบโอกาสดีๆให้อยู่ๆก็ดังขึ้นมาเฉยๆแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเอออยู่ๆก็ดังขึ้นมาเฉยๆอยู่ๆก็มีชื่อเสียงขึ้นมาซะงั้นนะดังเพียงข้ามคืนนะมีชื่อเสียงนะหรือว่าเป็นกระแสเพียงข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยเออชั่วข้ามคืนคุณกลายเป็นคนดังแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นไปได้